มาวิน มาวินเอ้ย สวัสดีครับป้าลุงนะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าลุงครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับ ช่องไชยา บ้านนาขามเด้อ ตาไซ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเด้อ วันนี้ยายากับตาชัยมีรายการอีกแล้วจ้าทุกคน
เสียเงิน
วันนี้จะไปซื้อของขวัญให้ลูกค้า
ของขวัญให้ไผ
ให้ลูกค้าลูก ขอซื้อของขวัญให้ลูกค้ามื้อนี้
ไอวิน
เงินสิพอบ่ฮู้
ซื้อขนมลูกกระตาปะ
เอ้า ไอวินก็อยากได้ของขวัญคือกัน โอ้ เฮ็ดได้ยากสิมีเงินซื้อให้ซะ แสงเลยเด้อพี่น้องเด้อ วับๆ แวบๆ กำลัง
เงินสิได้พ่อมากินเขียวก็ละอันอยู่ ของขวัญลูกค้า
เนื่องจากว่าออกรถเลยพี่น้องเอ้ย ดาวน์รถคันใหม่ให้ลูกชาย เงินกับเกลี้ยงกระเป๋าคัก ตาไซเราหาบ่ทันเราเว้า จะพอซื้อให้ลูกค้าไหม สิซื้อให้ลูกค้าเท่าไหร่ตาไซ
สวนก็สิได้ให้แล้วปีนี้
สวนก็สิได้ให้ เอาห้องไม่รู้
เพราะว่าได้ให้หลายปีแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเจ้าได้เนาะ ไทสวนก็ได้ เล็กๆ น้อย
ๆ ของขวัญปีใหม่
เฒ่าแก่ก็จนพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่ก็อึดเงินขนาดช่วงนี้
งามแท้
รายจ่ายหลาย นี่ก็จะซื้อน้ำมันเครื่องรถไถมาพร้อมเลย
เนาะ ทั้งมันเป็นช่วงที่ไอ้นั่น ช่วงจ่ายพอดีได้เป็นสิ้นปีเนี่ย
สิ้นปีจ่ายอย่างเดียว
จัก พ.ร.บ. จักประกัน จักงวด จักอันใดเป็นอันใด
เปลี่ยน
เว้ เว้ เว้
เอา เอา อย่าบัง อย่าบัง ปูไซสิเลี้ยวรถ ไปเบิ่งพี่น้อง จะสิได้หยังให้เขาเจ้า ทั้งลูกค้า
ไม่อยากเสีย
ในเมือง แล้วก็ลูกค้าอยู่กุดบาก เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ้นละพี่น้อง อยู่ร้านนะจ๊ะ เจอกันอีกที เบิ่งหลานเพิ่นยังให้อยากซื้อขนมเลย เดี๋ยวยายซื้อให้ อ้ายสิเอาของขวัญหยังลูก
บ่เอาของขวัญ
เอ้า บ่เอาของขวัญ สิเอาขนมอย่างเดียว
แม่อยากซื้อขนมเฮือนยายลี
เอาลงไปซื้อนำปู่ไซนี่เร็ว ซื้อเอาหยัง
ซื้อขนมเฮือนยายลี
เอ้า มันผ่านมาแล้วเฮือนยายลีนะ
เฮือนยาเพชรก็ได้
เฮือนยาเพชรนี่ ไปซื้อเอาเฮือนยาเพชรนี่ ได้บ่หามลงไปเลือกเอานี่ลูก
ขนม
ถึงร้านแล้วทุกคน ไอ้มาวิน ฮอดร้านแล้วเนาะ ไปดูของกัน ว่าเราจะได้อะไรไปให้ลูกค้ากับลูกสวนของเรา อย่าเพิ่งไปเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวรอก่อน
เปรี้ยว
เอ้า มาวินกินหยัง นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
ไปเบิ่งกันพี่น้องข้างใน ว่าเงินเฮาสิพอได้ซื้อหยังแด่ ไปดูกันจ้าข้างใน ถึงแล้ว มาดูผ้าห่มกัน แบบใดไซ
แม่
แบบนี้ผืนเท่าใดแบบนี้ 199 คือกัน
แถมหนึ่งบ่ บ่มี
ถ้าหนึ่งแถมหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ จะไปดูหนึ่งแถมหนึ่ง
เบิ่งสินค้าก่อน
อันนี้ 199 นะ
จ้ะ อันนี้ก็ผืนละ 199
เฮ็ดเปื้อนนะลูกเด้อ นั่งดี
เพิ่นสิสูบยาให้เด้อ
ฮะ มาเลาะดู มาเลาะดู มาเลาะดูสินค้า 369
จ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นลายการ์ตูนตัวนั้น 499 หนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าจะเป็น 5 ฟุต ถ้าตัวนี้จะเป็น 6 ฟุต 599 หนึ่งแถมหนึ่ง
6 ฟุต
จ้ะ
อันนี้ใส่ประมาณจักผืนใส่ตัวนี้
40 ผืน
สิเอา ฮะ
ประมาณ 40 ผืน
ข้างเทิงเราจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
อะไรครับ
ตัวนี้ 399
ไปจัดคือเรียบร้อย
369
369
จ้ะ
369 หนึ่งแถมหนึ่ง
เอาตัวนี้ก็ได้
จ้ะ เอากี่ผืนคะ 20 คู่ 40 ผืน จ้ะ
คือบ่ยกกระสอบเลย
เออ ก็ให้เขาเอากระสอบมาให้เลย
หากระสอบมัน 25 ก็สองกระสอบไปเลย 50
เออ เอาเป็น 50 เลยไหมคะ
เป็นเท่าใดนะ สองสอบ มันสิได้ถืกกว่าเด้อใส่เอ้ย
มันเป็นกระสอบ
ถืกกว่าละหมายความว่าจังใด ราคา
ราคานั่นแหล้ว มันสิได้ลดลงอีก
ค่ะ แต่ว่า
โอ้ ราคาเดียวกัน
จ้ะ แต่ว่าเพราะว่ากระสอบหนูค่ะ มันสิ 25
ก็สองกระสอบ
วินอย่าไปพุ่นลูก มา มา
มันจะสิบ่ได้แกะออกแล้วสิได้กระสอบไปสอบ
ไม่ ก็บ่อยากแกะก็บ่ต้องแกะ ผมบ่จ่ายเงินในตัวเกินไป
จ่ายซ้ำ 40 มาแล้ว
เออ จ่าย 40
เจ้าอยากได้กระสอบ
จ้ะ แล้วก็อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
บ่ บ่อยากได้ครับ
บูด จะไปแล้วบ่
บ่
ออกของให้หน่อย
มันคะสีมาแล้วเนาะ
แม่นค่ะ สอบหนึ่งจะคะสี
เพราะว่าเกินหันผัด
เกินงบ
เกินงบ
ประมาณ
เกินงบประมาณ สิบ่มีเงินจ่าย
ไปแจกที่ไหนคะ
แจกที่บ้านครับ แจกลูกสวนที่บ้าน
เอาอย่าไปลูก มาพี่ มา มาแล้วเอาผ้าห่มนี่มา
ยายๆ ไปให้เขาออกไป
แล้วของสิ้นน้อยบ่ได้เอาติใส่
จ้ะ
ฮะ เอาผ้าห่มผืนน้อยบ่
อย่าอุ้ม
ฮะ เอาเป็นผ้าเช็ดโต เอามานั่ง มานั่งรอ มานั่งรอปู่ไซมา หมอนคิด
อย่าอุ้ม อย่าอุ้ม อย่าอุ้ม
หมอนไหนธรรมดาเป็นบ่มีลาย เป็นหมอนธรรมดา
ไปเบิ่งหมอนนะปู่ไซปะ มาดูหมอน เออ นี่เด่นนะย่าจูงอยู่ลูก นี่ไอ้นั่งอยู่นี่เลยนี่คำว่ามันก็ดี มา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 สิเฮือสิเถอะร้านเพิ่นน่ะมา มาเร็วเดี๋ยวหมอนำปูไส้นะ มาเบิ่งหมอนนำปูไส้ มาดูหมอน ใบเท่าไหร่นี่ไส้
159
159อ๋อ 159สองใบ คือกันเบิดตีนี่ก็ได้
ถ้าตัวนั้น 199จะได้สองใบ
อ๋อ
ไม่อยากจับแน่น
แสงสะท้อนเนาะบ่เห็นเนาะไปทางนอกพัดเอามานั่งบัดนี้ลูกมานั่งรอของเดี๋ยวปูไส้เบิ่งผ้าเช็ดตัวก่อน ผ้าเช็ดตัวก่อนมอนจักใบก็ใส่นั่งอยู่นี่เลยลูกเด็กเก้าอี้นะนั่งเก้าอี้เลยมาวินนั่งเก้าอี้เลย
240 8 3 24 80 บาทแล้วก็ให้ลูกค้าย่อย
ผ้าย่อยเจ้
ถ้าตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่ ถ้าตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กถ้าเป็นสีลาย 140
เอาตัวนี้ก็ได้
แล้วก็หมอนหนุนลาย 20 ใบ
โอเค น่าจะครบ น่าจะหมดงบมันน่าจะครบ
น่าจะหมดงบอันนี้โอนก็ได้นะคะ
ไม่ต้องโอนครับ
มันสิบ่มีเงินโอน มันจะไม่มีเงินโอนนะสิ
หมดแล้วก็หมดเลย
มีส่วนไหนแจกๆสำนั้นเนาะ
เศรษฐกิจไม่ดีนะขายของยาก
ขายของบ่ดี แจกหลาย
แจกหลายก็ได้ขายของยาก
คุณพี่มีสมาชิกแล้วค่ะ
ๆเอามานั่งลูกมานั่งนี่เร็วนี่ นั่งนี่เร็วนั่งเก้าอี้ถาปูไซมา รอจ่ายเงินก่อนเด้อ
084
รอจ่ายเงินก่อนเด้อไอ้มาวินมาอย่างก่อนมันนี่ลูก
นะชื่อเอาผ้า
ครับซื้อเอาผ้าห่มครับ นั่งให้ดีมันสิลมเอ้าเสือคือเป็นอันนี้เนี่ย
เอา
ซื้อเอาผ้าห่มไปแจกลูกค้าครับ
ผ้าหยัง
ลูกค้าสวนเราครับ
อืม
ลูกสวนเราครับ
ใช่สวัสดีครับได้ไหม
ฮะ
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้ว เรามาซื้อของที่ร้านอึ้งทั่งสกลนคร
เอาเป็น 24 ใบไหมคะ
หมอนนูนนะคะที่สั่ง10คู่คือ20 ใบ
เออ บ่ต้องแกะก็ได้ ใส่เจ้าของก็เอาไป เจ้าของก็เอาไปมูนเด้เนาะ หาหมอนใหญ่ๆ
เอาด้วยเลยไหมคะ เอาเป็น 24 ใบ
มันนุ่มหรือมันเป็นอะไรก็หมอนนะไซ แต่ 199 นี่มันสิคักเลยเนาะ เป็นยางพาราบ่ 199 นี่ 199 นี่ไหมหมอนตัวนี้
เหมือนกันค่ะแต่ต่างกันแค่ที่ผ้าหุ้มค่ะ
บ่ อ๋อ
ก็จะเป็น
หมอนข้างนี่หลายปานใด แพงบ่
หมอนข้าง 179 ค่ะ
แต่ว่านั่นคือกันเนาะ
แถมหนึ่งเหมือนกัน
เอาอยู่แต่คู่ข้าง
บ่ หมอนข้างบ่อยากได้ดอกหมอนข้าง
คุณปัญญา วังสอนเหรอคะ
อยากได้แค่หมอนไปมูนนี่แหละ ใบใหญ่ๆ เลย ใบใหญ่ๆ หน่อย เอามานั่งลูก มานั่งเก้าอี้ดีๆ วิน มานั่งรอของก่อน สินค้ามีเบิดคู่อย่างพี่น้อง ร้านอึ้งทั่ง เป็นร้านขายส่งเด้อ ใครจะมาซื้อผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว หมอน มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยนะลูก
มีทุกอย่าง
ครับ มีสินค้าทุกอย่างครับ ผ้าห่ม
โอเค ไปเลยนะ
ผ้าห่มที่นอน ผ้าปูที่นอน มุ้งหมอน มีทุกอย่าง มีเงินซื้อบ่ ไอวินอย่าไปเด้อลูก ไอวินอย่าไปเด้อ มาวิน
ไอวิน ไปเลย
มาเด้อ มาเด้อ มารอของเฮาลูก มานั่งเก้าอี้นี่มา เร็วๆ เร็วๆ เพิ่นสิจับขึ้นรถเด้อ มานั่งนี่ มานั่งวิน มานั่งนี่ลูก อาจจะไปเทเด้อ เพิ่นสิจับเด้อ ได้ยินบ่ บ่แม่นเฮือน เอาอย่าไปเทนมเปรี้ยวเด้อลูกเด้อ ไอวินอย่าไปเทนมเปรี้ยวเด้อลูกเด้อ มานั่งลูก มานั่ง มานั่งเร็ว นั่งนี่ วินนี่ มาวิน มานั่งนำย่านี่มา
เสียงหยัง
เสียงโทรศัพท์นั่น ใครโทรมา ใครโทรมา ปู่ชัยรอจ่ายตังค์ก่อนเด้อ ปู่ชัยเนาะ ได้สินค้าแล้วก็จะรอจ่ายตังค์ซะก่อนนะ ปู่ชัยนะ
แม่ แม่จะจับ
ครับ เอา เอา อย่าไปลูก อย่าไป
คุณลุงให้
นั่งนิ่งๆ
อาวุธลับวันเด็ก
ครับ ขอบคุณครับ
ให้เลยได้
เอา แม่จะไปให้เลย ขอบคุณครับ คุณลูก ขอบคุณครับ คุณลูก
ดีใจปะ
ดีใจครับ หน่อย โอ้ ได้ของขวัญแล้ว ของขวัญปีใหม่แล้ว ขอบคุณครับ เอ้า ได้หยังนะลูก อ้าว คุณลุงเจ้าของร้านอึ้งทั่งให้ของขวัญอะไรมาวินเนาะ ได้หยังลูก ใส่ย่ามึงเนาะ ไอ้ปลาลุงมึงเนาะ ไอ้มาวินได้ของขวัญหยัง โอ้ย นี่เขาเอิ้นว่าหยัง ฮะ
แนวหมุน
เออ แนวหมุน โอ้ย เอาไปหมุนอยู่เฮือนเฮาเด้อ หมุนอยู่เฮือนเฮาเนาะ
แม่รถไฟ
ใส โอ้ รถไฟยาวบ่ลูก ใสรถไฟลูก เพิ่นมาส่งหยังรถไฟ
ยายแกะให้แน่
เดี๋ยวจังแกะ แล้วจังแกะ มันบ่มีที่หมุน บ่ต้องไปหมุนเฮือนเฮานะลูก ต้องไปหมุนอยู่เฮือน
แม่แกะ
บ่มีที่ บ่มีที่ นี่ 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 ไปหมุนอยู่เฮือนเฮาเลย
แม่
นี่ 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 หมอนไผเนาะ หมอนไอ้มาวินบ่เนี่ย หมอนไอ้มาวินบ่ ผู้ชายได้ปฏิทินแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ ยังบ่มีไผแจกปฏิทินอยู่ปีนี้
แจกไอ้น้อง
เออ
บ่ได้บ่มีปฏิทินใส่
ยังบ่มีเลยปีนี้
ได้ขอเพิ่น
เออ อยู่บ้านเฮาก็ยังบ่มีไผแจกปฏิทินเลย บ่มีของขวัญปฏิทินเลยมื้อนี้
ไปเฮ็ดอยู่เฮือนเฮาลูก มันสิเหี่ยเด้อ
ปกติถ้าปีใหม่มาสิมีแต่คนแจกปฏิทิน ปีนี้ถามไผกะ ร้านเจลี่กะบ่ได้ปฏิทินปีนี้พี่น้อง อยากเบิ่งอัน
หมุนปิ้วเลยเด้
จ้า จ้า นี่แหละ 973 นี่
ไปรอข้างนอกเลยเนาะ
เสร็จแล้ว ไปลูก ไปแกะได้รถเฮาปะ ได้ของแล้วบัดนี้ปะ ปะบัดนี้ ปะ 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 ได้ของแล้ว เบิ่งในลูกตกแน่นะ วิน วิน เบิ่งทางย่าง วิน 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 สะท้อนแสงอยู่เด้อพี่น้อง สะท้อนหน่อยนะ มาฮอดแล้ว จะขึ้นของแล้ว โอ้ย สะท้อนแสงทุกคน กำลังขึ้นรถแล้วจ้า หนุ่มๆ กำลังขึ้นรถให้ นี่ของเรา
สอง สี่
นี่คือหมอน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว บูดเท่าไหร่ 24 ไหม
2 2 2 38 9 20
24
24 เอาลงมาสองใบ
ไม่
เอา 24 เอา 24
เพิ่ม มี 20
เพิ่มสองบ่ เพิ่มสอง
ลัคนา เอามาอีก เอามาอีกสี่ใบ
ไม่อยากกิน
เอามาเบิดถุงค่ะ เอามาเบิดถุง
เอาสองออก เอามาอีกแพ็คนึง
เอาสองอันเอาออกมา
เออ มันจะบ่ปิว
เอาแม่ถ่ายคลิปอยู่
ยกหมอนมาถุงนึง
แพ็คนึง
อ่ะ เอามานี่ อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ กินนะ
ไปขึ้นรถเลยลูกไป
เอาขึ้นรถให้ใส่ พาขึ้นรถได้เปิดให้ได้ อ่ะ
แต่อันนี้หนูเอาเข้าข้างในให้
จ้ะ ขึ้นเลย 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 โอ้ ได้อยู่ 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 อ้าว ปิดไฟ
ตั้งใส่เลย ตั้งใส่
คือหมอนนะทุกคน นี่พ่อ
นอน ชุดนอนที่นอน
สรุปยอดทุกคนออกมาแล้ว หมดงบหลายปานใดไซ
10,000 ทอน 2 บาทครับ
<laughs> พี่น้อง เงิน 10,000 ทอน 2 บาท
เอ้า แจกลูกสวน แจกลูกค้า
กูสามไพ
ปีนี้
ปีนี้งบน้อยครับ ปีนี้ ขายของยากครับปีนี้
แจกส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่นี่ก็เกลี้ยงตูดแล้ว
ผู้ใดมาก่อนได้ก่อน ผู้ใดบ่มาก็บ่ได้เด้อ
ใครบ่เจอก็ไม่ได้เด้อ
เบิดงบ
เพราะว่าให้แล้วก็คือเบิด มีส่ำนี้พี่น้อง
<laughs>
10,000 ทอน 2 บาท แต่ใส่เบา งบประมาณ 10,000 บาท
ปีนี้รู้สึกขายของไม่ค่อยนั่น
บ่ค่อยดีเนาะ
ไม่ค่อยดี เพราะว่าคนขายหลาย คนซื้อหน่อย
ก็เลยว่าแจกส่ำนี้ก็
เอาแค่นี้ เอาแค่ลูกค้า
พอหอมปากหอมคอ เอาลูกค้าประจำ
ผู้ใดมาบ่ทันก็บ่ได้
มาบ่ทันก็บ่ได้ ใครจะเป็นผู้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ แจกไม่ทั่วถึงก็ได้
ไม่มาไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่มาก็ไม่ได้ จะใส่เอา อันนี้เมือนี่ก็สิไปเลาะแจกลูกสวนเลย
อันนี้ก็จะไปซื้อน้ำมันก่อน อันนี้น้ำมันรถไถ น้ำมันไฮก็ 3-4 พัน
โอ้ มีแต่ค่าใช้จ่ายพี่น้อง
วันนี้
วันนี้ก็ออกอีกแล้ว 10,000 กว่าบาท
4-5 พัน น้ำมันเครื่องอีกเด้
เจ็บ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้อง เอาเว้าหน่อยลูก เววิน
ฝากพี่น้อง
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์
กดซับสไครบ์
ให้ช่อง
บ้านนาขาม
ไชยาบ้านนาขาม
ไชยาบ้านนาขาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ ครับเด้อ แม่อาย
ครับเด้อ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ก่อนลูก ฝากป้าลุงติดตามไปเด้อครับเด้อ ว่าหนูมาวิน
บ่เว้า
เอา <laughs> มาวินการเว้าแหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้นะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับแม่มาวิน เพิ่นบ่เว้าเลยทุกคนเอ้ย หลานก็หน้าบูดเลยพวก เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ
เอ้ย เห็น